สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเด็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีบูรณาการร่วมกับ คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์สาขาสังคมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจัดกิจกรรมโครงการสัปดาห์อาเซียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างสนุกสนานกับการประกวดแต่งชุดประจำชาติของกลุ่มประชาคมอาเซียนของคณะครูและนักเรียนครับ เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนางเรวดีแสงเรืองรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการสัปดาห์อาเซียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีคณะผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนในทุกสายชั้นเข้าร่วมโครงการได้พร้อมเพรียงกัน โดยทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดให้คณะผู้บริหารสถานศึกษาคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนได้แต่งกายด้วยชุดประจำชาติในสมาชิกกลุ่มอาเซียนทั้งสิบประเทศอย่างสวยงาม โดยนางเรวดีแสงเรืองรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า ตามที่ประเทศไทยได้เข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางรัฐบาลไทยได้ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนเรียนรู้อาเซียนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากรโดยเฉพาะนักเรียนในการเรียนรู้อัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีและสิ่งต่างๆตลอดมาจนถึงปัจจุบัน การจัดโครงการสัปดาห์อาเซียนในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการเรียนรู้ถึงความมั่งคั่งมั่นคงสังคมเศรษฐกิจและวัฒนธรรม วิถีชีวิตของประเทศในประชาคมอาเซียนและความเข้าใจอันดีร่วมกันและการสร้างทัศนคติที่ดีต่อประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มของอาเซียนทั้งสิบประเทศได้แก่ประเทศบรูไนกัมพูชาอินโดนีเซีย ลาวมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์เวียดนามพม่าและประเทศไทย การรวมกลุ่มกันเพิ่มขึ้นในต่อมาอีกหลายประเทศหรืออาเซียนบวกสามบวกหกบวกแปดบวกเก้าได้แก่ประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ รัสเซีย แคนาดา และสหรัฐอเมริกา เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศและภูมิภาคโดยสมบูรณ์ในอนาคต การจัดโครงการสัปดาห์อาเซียนในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจในการเรียนรู้ถึงความมั่นคง ในสังคม เศรษฐกิจและวัฒนธรรม วิถีชีวิตของประเทศในประชาคมอาเซียน และต้องการเน้นย้ำถึงความสำคัญของความร่วมมือกันบนพื้นฐานความเท่าเทียมกัน และความเข้าใจอันดีร่วมกันระหว่างประเทศของสมาชิกอาเซียนทั้งสิบประเทศ โดยทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้บูรณาการร่วมกับคณะ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาสังคมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีมาจัดให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประชาคมอาเซียนและมีการจัดฐานให้ความรู้ในกลุ่มประชาคมอาเซียน การประกวดชุดประจำชาติของกลุ่มประชาคมอาเซียนของคณะครูและนักเรียน การแสดงนิทรรศการกลุ่มสมาชิกอาเซียน โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานและได้รับความรู้ สำหรับโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้เน้นการจัดการศึกษาที่เป็นเลิศโดยได้มีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นให้นักเรียนที่จบจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีต้องอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นและต้องลายมือสวย ส่วนในเรื่องของการพัฒนาอาคารสถานที่สื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัยได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลเมืองลพบุรีอย่างต่อเนื่องรวมทั้งการพัฒนาประสิทธิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกันนี้ทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินกิจกรรมในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนถือเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีโดยเฉพาะการประกวดการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีโดยมีการจัดการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะในทุกวันศุกร์มาอย่างต่อเนื่องซึ่งทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กนักเรียนใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาและเสริมสร้างจิตใจให้นักเรียนได้ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาด้วยการระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณอันเป็นการกล่อมเกลาพัฒนาจิตใจของนักเรียนให้รู้จักการประพฤติตนตามหลักคำสอนของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและนักเรียนได้นำหลักคำสอนไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ และจากการดำเนินการดังกล่าวทำให้โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับรางวัลการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะระดับประเทศงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับประถมศึกษาประเภททีมชายล้วน ห้า คนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองและประเภททีมหญิงล้วน ห้า คนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะประเภททีม ห้า คนระดับภาคคณะสงฆ์ภาคสามงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยระดับประถมศึกษาประเภททีมชายล้วนได้รับรางวัลชนะเลิศประเภททีมหญิงล้วนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ภาคสามไปประกวดในรอบระดับประเทศต่อไปครับ
คนนี้สวยที่สุด สวยไหมลูก สวยไหม สวย อ่านำน้องไปยังบูธเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเดชชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ